สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับรถหกล้อนะครับรถหกล้ออีซูซุนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการรถหกล้ออีซูซุนะครับไปใช้งานกันนะครับเป็นรถปีสี่สามนะครับรถปีสี่สามนะครับรถห้างนะครับ ปีสี่สามนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับรถหกล้อนะครับอีซูซุหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้ สวยๆนะครับเครื่องดีนะครับคัสซีก็สวยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมคัสซีนะครับตัวนี้ สวยงามมากนะครับยางใหม่ๆนะครับตัวนี้ดอกยาง ยังไม่สึกนะครับยังแน่นๆนะครับตัวนี้ยางใหม่มากนะครับสำหรับ ยางนะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับสนใจดูรถได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ รถปีหกสามนะครับตัวนี้รถ ห้างนะครับสวยๆนะครับตัวนี้รถปีสี่สามนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหารถหกล้ออีซูซุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับราคาอยู่ที่เอ่อ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แวะเข้ามาชมฟังน้ำเสียงสตาร์ทดูได้นะครับตัวนี้รถเดิมๆนะครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับภาษียังไม่ขาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้านะครับตัวนี้ ภาษีนะครับตัวนี้ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับรถ อีซูซุ นะครับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับท่านที่ยังมองหานะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ สวยงามมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้คัสซีเดิมนะครับคัสซีเดิมๆนะครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับรถ อีซูซุนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเอาไว้สำหรับท่านที่เอาไว้ใช้กันนะครับก็ราคา อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าตัวนี้นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คันนี้นะครับสวยๆนะครับ ดูห้องข้างในนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรถหกล้ออีซูซุนะครับปีสี่สามนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ